กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้บ่าวเตียงก็ทันได้ออกไปเวียกพี่น้องเอ้ยยังอยู่เรือนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็สิสวยแน่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าก็เลยสิมาถ่ายคลิปบัดนี้พี่น้องเอ้ยอัปเดตอาการของแม่บ่าวเตียงให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าบางคนก็ยังบ่เห็นว่าอ่าหน้าหน้าตาแม่บ่าวเตียงเป็นแบบใดพี่น้องเอ้ยบ่าวเตียงก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งว่าเพิ่นไข้ขึ้นแน่ละบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็นอนอยู่ในพู้นแหละในเรือนพู้นพี่น้องเอ้ย ไปไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องพี่น้องเอ้ยอันน่ะเรือนบ่เตียงก็สิรกๆแน่เพราะว่ามีเด็กน้อยเนาะน้องบิวลี่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเก็บถิ่มไป
นี่แหละพี่น้อง
เก็บไว้ก็เก็บออกมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แม่เพิ่นก็นอนอยู่หั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่า สบายดีพี่น้องแน่แม่
สบายดี
อืมเอาลูกมาเบิ่งดูหะ พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพิ่นก็นอนพักอยู่ที่แหละ อืม นี่พี่น้องเอ้ยอัน เมื่อเช้านี่ก็อ่า มี เอฟ ซี แนะนำมาว่าต้มน้ำต้มอันน่ะ อ่าน้ำ น้ำข้าวพี่น้องเอ้ยใส่ไข่บ่ จะกินแล้วบ่จะเฮ็ดกินแล้ว
กินแล้ว
อืมพี่น้องเอ้ย
กินก้อนข้าว ต้มน้ำข้าวใส่ไข่
ใส่ จักฟอง
ใส่ไข่ขาวสองหน่วย
สองฟองเนาะพี่น้องใส่ไข่ขาวสองหน่วย เอ่อเพิ่นให้กิน มี เอฟ ซี แนะนำมาพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเซาแล้วพี่น้องหลายคนก็บอกว่าเซาเนาะ เพิ่นก็เลยอันน่ะ แนะนำให้กินพี่น้องเอ้ย นี่ก็อันน่ะบ่เตียง สิให้เบิ่งยาเนาะพี่น้องเนาะยาที่ แม่เพิ่นไปกวดอยู่มุกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ยาเพิ่นวางมาให้ก็ อ่า หลายอย่างนะพี่น้องเอ้ยเนาะจักยาหยังยายานี่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะจักแม่นหยังยาพี่น้องเอ้ย ก็หลายอยู่พอสมควร มันก็เป็นตัวภาษาอังกฤษบ่เตียงก็อ่านบ่เป็นดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อก็หลายอยู่แต่ว่าใบ อ่าเอ็กซเรย์นั่นน้องวิลลี่จีกทิ่มพี่น้องเอ้ยเอามาปะวางไว้โดดเพิ่นลิ้นแล้วจีกทิ่มเลยเนาะ อืมก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็น้ำต้ม น้ำต้มผักไม้บ่แม่ น้ำร้อนบ่
น้ำร้อนต้มใบไม้
อืม
ใบซัก
ต้มใบไม้ มีพี่น้องเพิ่นเอาให้มาพี่น้องเอ้ย
มาแต่หมก
มาแต่มุกดาหารคือกันนี่เนาะ ใช่ใบมันเป็นแบบใดอยู่ใช่ใบมัน
เอาเพิ่
เทิงเฮือนพู้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าใบ อันนี้ก็
บ่จื้อชื่อเพิ่นบอกอยู่
เพิ่นเอาให้มาเพิ่นบอกอยู่บ่แม่
บ่จื้อจักใบไปซะ
อ่า เพิ่นก็บอกอยู่แต่บ่จื้ออ่าพี่น้องเอ้ย ต้มกินก็ดีขึ้นอยู่บ่ ว่าไข้ขึ้นอยู่บ่
เออใครอยู่
อืม จักใบอิหยังนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นให้ต้มเทื่อเท่าใดแม่
เจรกรรม
เทื่อละกำหนึ่ง อ๋อ
กรรมหนึ่งใส่หม้อหนึ่ง
เพิ่นว่าดีดีไตเพิ่นว่าจักใบอยู่ จักใบอิหยังพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเอาให้ซื่อๆบ่นี่ซื่อเอา
ให้คือ
โอ้ เพิ่นก็ให้ชื่อเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นฮู้ว่าเป็นพยาธิแล้วเอามาให้
อืม เพิ่นก็เอาให้ฟรีเนาะอ่าพอดีฮู้เพิ่นฮู้ว่าเป็น อ่าโรคไตหรือว่าเป็นมักขลังหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่น ไปตรวจอยู่มุกดาหารเพิ่นฮู้
แล้วเล่นสกัดเด็ดเด้แล้วไปส่งโรงพยาบาลแล้วเราฮู้ว่าเป็นพยาธิ
อื ม
แล้วก็เอามาซอย
เพิ่นเพิ่นแล่นรถโดยสารบ่
แม่น
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> พี่น้องอยู่ฝั่งมุกดาหารน่ะนะตอน อ่าแม่บ่เตียงไปกวดนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นแล่นรถโดยสาร อยู่มุกดาหารหั้นนะพี่น้องแล่นแล่นสามล้อนี่บ่หรือจั่งใด
เออเดี๋ยวสกัดเด็ดเด้
อืมแล่นรถสามล้อหั้นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าแล่นจากอ่า ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวน่ะเนาะ อ่าแห่งที่สองแหละแล้วก็ไปโรงพยาบาลพี่น้องเอ้ย เพิ่นฮู้ว่าแม่บ่เตียงไป กวดเพิ่นหมอบอกว่าเป็นโรคไตหรือว่าไตวายนั่นแหละเพิ่นก็เอามาให้ให้ฟรีๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเพิ่นบอกแม่บ่เตียงอยู่แต่บ่ บ่จื่อ
บ่จื้อชื่อ
บ่จื่อชื่อมันบ่ฮู้ว่าใบอิหยังพี่น้องเอ้ย อืม
ต้มแล้วก็หอมคือใบเตย
อื ม
บ่ได้ขมบ่ได้ผัก
ต้มกินก็หอมพี่น้องเอ้ย แต่นี่แหละเนาะกินฮักกินใบไม้ฮักสมุนไพรนำแน่แล้วก็กิน ยานำแน่พี่น้องเอ้ยเพิ่นวางให้ก็หลายอย่างเนาะ อ่า น้ำต้มน้ำแน่พี่น้องเอ้ยนี่แหละต้มผักไม้ที่ออกมาแล้วก็พี่น้องเอ้ย กับตอนนี้ก็ อ่า กินน้ำอันน่ะต้มข้าวใส่ไข่ อืม กินข้าวก็กินได้หลายอยู่บ่ตอนนี้แม่ หรือว่ากินบ่แซ่บ
กินได้หลายอยู่เบิดจานหนึ่ง
อืม ก็คลายๆขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะกินฮักไม้ ฮักตอกนี่แหละอ่ากินยานำแน่ที่หมอเพิ่นวางไว้ให้พี่น้องเอ้ย อืม เดี๋ยวบ่เตียงสิเอาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่ารูปรูปเพิ่นตะกี้พี่น้องเอ้ยเนาะ รูปแม่เพิ่นตะกี้เพิ่นไปถ่ายอยู่พระธาตุ อ่าพระธาตุพนมแน่แล้วก็ อ่าพระธาตุอัน
ขาดพูน
ธาตุโพนแน่ พี่น้องอันนี้พระธาตุพนมนั่นนี่เนาะแม่
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นเราก็สิ สีอ้วนๆขาวๆพี่น้องตะกี้เนาะอ้วนๆขาวๆอ่าแต่ตัวนี้แล้วก็อ่าเริ่มผิวพรรณก็อยากอยากอันบ่บ่อยากเชาะอยากใสเลยพี่น้องน่าจะเป็นน้ำไตไตกรองน้ำหรือว่ามันนั่นน่ะเลือดหมุนเวียนบ่ดีเนาะตอนนี้เราก็อยากอันอ่าผิวก็เริ่มจ่อยกว่าเก่าแล้วก็อยากจากผิวดำกว่าเก่าพี่น้องในตอนนี้นี่แหละรูปเพิ่นถ่ายไว้ตะกี้พี่น้องเนาะอืมอ่ะพี่น้องในวันนี้เนาะอันนี้ก็น้ำผักไหม้เดี๋ยวบ่เตียงสิชิมมันก่อนพี่น้องเอ้ยมันก็เพราะว่าบ่เตียงก็อันน่ะเคยไปกวดแต่ก่อนก็เคยเป็นมะคลังอักเสบหรือว่าไตอักเสบอยู่เลยพี่น้องบ่เตียงก็กินน้ำเบิ่งก่อนเนาะอืมสีหอมๆขมๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยอืม <coughs> นี่จะต้มได้ประมาณจักเทื่อนี่ไหม
โอ้หลายเทื่อแล้ว
อืม
ใส่ซ้ำนี่หม้อนึง
อืม
หลายเทื่ออยู่สี่ห้าหม้อนี่จ้ะ
อืม ได้สี่ห้าหม้อพี่น้องเอ้ยเบิดนี่ก็จักสิไปเอาในไสแล้วบัดนี้เนาะเบอร์เราก็บ่มีอ่ามีพี่น้องก็แนะนำมาหลายอยู่พี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะอ่าพี่น้องแนะนำมาทั้งหักหวานหักยาหลายรูปแบบพี่น้องเอ้ยก็เดี๋ยวบ่เตียงก็สั่งซื้ออยู่ตอนนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะกำลังสั่งซื้อมาให้แม่อ่ากินอยู่ยาสมุนไพรยาสมุนไพรแล้วก็หลายอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ากำลังสั่งเพิ่นซื้อมาอยู่พี่น้องเอ้ยเอาจะนอนพักรถแม่บัดนี้เนาะอ่าจะอ่าเดี๋ยวสิเก็บนี่ไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าเก็บหืดเก็บยาไว้ให้แม่เพิ่นนอนพักเพราะว่านั่งหึงมันก็อ่าบ่จะดีปานใดพี่น้องมาคลังมันหรือว่าไตนั่งหึงมันก็แบบอันนั้นน่ะนะมันมันเจ็บเอวเลยพี่น้องเอ้ยอืม
แล้ว มันลืมบ่ได้
เจ็บเอวนั่นคือเพิ่นเจ็บมาแห้งนั่นคือก็จนไห้เนาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วเจ็บมันเจ็บเจ็บอืมหลายปีแล้วแหละพี่น้องเอ้ยแต่มันก็หากมาเป็นแห้งนี่ตอนแต่ก่อนก็ไปไปไปมาได้เนาะไปให้ไปหน้าบัดเจ็บมากก็ไปหาหมอพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาเอายามากินก็วายไปแล้วก็อ่าไปเฮ็ดเวียกต่ออีกเนาะแต่ว่าตอนนี้เฮ็ดเวียกบ่ได้พี่น้องเฮ็ดเวียกหยังบ่ได้เลยเนาะมีแต่อ่านอนพักอย่างเดียวเฮ็ดเวียกจับหันจับนี่ปะปอกปะแป๊กนี่บ่ได้พี่น้องเอ้ยเวลาขึ้นแห้งนี่เมื่อยแล้วก็อ้วกนะพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ยาเพิ่นวางมาให้ก็ทันได้กินเบิดซ้ำเดี๋ยวเบิดก็ต้องได้ไปต่ออีกพี่น้องเอ้ยจักอันน่ะยาหยังบ่เตียงก็อ่านบ่ออกเนาะลายเป็นถุงหนึ่งพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยถุงหูหิวหนึ่งเนาะ เอาโอเคเนาะพี่น้องบัดนี้ก็อ่าบ่าวเตียงก็อ่าสิขอตัวเดินทางไปต่อได้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ออกไปเวียกไปงานพุ่นแหละเนาะไปถ่ายคลิปคือเก่าพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่รถก็เปื้อนรถยังบ่ได้ล้างอยู่พี่น้องเอ้ยมีแต่ลุยกับลุยนี่ก็รถน้องชายเนาะรถอันน่ะบริสายบุญนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาฝากบ่เตียงไว้เพราะว่าเฮือนเพิ่นก็อ่าบ่มีคนอยู่เนาะเพิ่นไปอันน่ะเฮ็ดเวียกหรือว่าทำงานอยู่กรุงเทพพุ่นแหละเพิ่นก็เลยมาฝากบ่เตียงไว้พี่น้องเอ้ยก็หมุนบ่เลยนี่เนาะขับไปชนแตกบ่ได้พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้เปลี่ยนให้น้องเพิ่นเนาะบ่เตียงขับชนเสาอันนี้คือสภาพรถบ่เตียง <laughs> พี่น้องเอ้ยเล่นกับเล่นอ้าวโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่เตียงก็สิขอตัวออกเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยอ่าสิขอตัวไปถ่ายคลิปข้างนอกพุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะก็มาอัปเดตอาการให้อ่าพี่ให้น้องเบิ่งเนาะอาการแม่บ่เตียงนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเผื่อพี่น้องหลายคนก็อยากเห็นว่าเป็นแนวใดไข้แน่บ่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยมันยังด้ำมื้อสองมื้อนี่ก็ยังสิว่าว่าอ่าไข้ไข้ขึ้นแหน่จักหน่อยเนาะก็สิเว้าแล้วก็บ่เตียงคิดว่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่เตียงกำลังสั่งหืดสั่งยาให้อ่าเพิ่นกินอยู่เนาะยาสมุนไพรสมุนไพรฮักหวานฮักยาแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็บ่เตียงก็สิขอตัวออกเดินทางก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าบ่เตียงสิออกไปตลาดซิโนก่อนเนาะอ่า <coughs> เพราะว่าบ่เตียงสิแวะพี่น้องเอ้ยเอาเอาทองหรือว่าเอาคำของสาวใบเฟิร์นนั่นแหละเนาะเป็นกำไลแขนพี่น้องเอ้ยที่บ่เตียงซื้อไปให้สาวใบเฟิร์นตั้งแต่หลายเดือนก่อนพู้นแหละเนาะอ่าสะสมไว้เล็กๆน้อยๆแหละพี่น้องเอ้ยตื้มกันก็เลยซื้อไว้ให้อันน่ะเพิ่นเนาะบัดนี้ก็เลยอันน่ะแม่ป่วยก็เลย <coughs> ไปขายซื้อยาซื้ออ่าอีหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยหลายอย่างเนาะซื้ออ่าสมุนไพรสมุนไพรฮักไม้ฮักตอกนี่แหละแล้วก็ไว้พาแม่ไปหาหมอพร้อมเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันจำเป็นพี่น้องเอ้ยก็ต้องขายก่อนเนาะบ่ได้เงินค้ำอีกก็แต่งซื้อให้สาวใบเฟิร์นใหม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเรื่องนี้ก็บ่เตียงก็บ่ได้บอกแม่บ่เตียงดอกเนาะก็เลยสิพาเราไปกวดไปหาหมอหั้นแหละเพราะว่าสิบอกแม่ก็ย้านแม่บ่อันน่ะสบายใจปานใดเนาะต้องเอาคำเอาอันนั้นลูกไปขายนะพี่น้องเอ้ยอ่าไปบ่เตียงก็อ่ากำลังเดินทางออกไปเจออยู่ตลาดเซโนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเจอกันอยู่ห้านคำพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดร้านคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะห้านคำก็อยู่ตลาดเซโนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าห้านคำพอใจพี่น้องเอ้ยชื่อห้านเพิ่นเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ได้เอา อ่าทองของสาวใบเพิ่นหรือว่าคำนั่นแหละเนาะ มาขายพี่น้องเลยเอ่อเพื่อที่ไป นำเงินไปรักษาแม่บ่เตียงนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เพิ่นก็อาการบ่อยากดีปานใดพ่อแม่พี่น้องเลย เพราะว่าเงินเก็บเงินกำทางครอบครัวบ่เตียงก็บ่ค่อยมีเนาะบ่เตียงมี หามาได้ก็พอได้ซื้อทองไว้ให้สาวใบเพิ่นพี่น้องเลยแต่ว่า ตอนนี้มันจำเป็นเนาะเราก็ต้องขายไปใช้ก่อนพี่น้องเลย เดี๋ยวได้ก็จังหาเอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ไปลงไปเบิ่งนำกันพี่น้องเลย บ่ฮู้ว่าอ่า สิได้เท่าใดเนาะราคาตอนบ่เตียงซื้อให้สาวใบเพิ่นตอนนั้นน่ะราคามัน สองหมื่นแปดพัน พี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้บ่ฮู้ว่ามันสิได้เท่าใดเนาะเราขายออกเนาะพี่น้องเนาะ อืม สบายดี อันทองเอาทองมาขาย
มีอะไร
โดย บาทหนึ่งเท่าใดเนาะเดี๋ยวนี้ โอ้
ชื่อแต่ว่าสุดแปด ยังเต็มอยู่ ได้สามหมื่นหาร้อยเจ้า
ได้สามหมื่นห้าร้อยโดยได้ได้
เนาะ
ได้โดยขายเลยก็ได้ โอเคพี่น้องนี่เนาะ อ่าขายได้เรียบร้อย อ่าสามหมื่นกับห้าร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเตียงนับเงินแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอเคครบเรียบร้อยเนาะขอบใจหลายๆเด้อโดย ไปพี่น้องเอ้ยขายได้เรียบร้อย หนึ่งสามหมื่นห้าร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะ ก็อ่า ได้กำไรอยู่ สองพันห้าร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะแต่ก่อนบ่ บ่เตียงมาซื้อให้สาวใบเพิ่นน่ะช่วง ช่วงทองยังทันได้ขึ้นนี่ สองหมื่นแปดพันบาทพี่น้องเอ้ยบ่เตียงมาขายได้อ่าสามหมื่น กับห้าร้อยบาทเนาะก็ได้อยู่ได้กำไรอยู่พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ลุก เนาะโอ้ถ้ามีมีเงินก็อ่าซื้อทองไว้ก็ดีอยู่พี่น้องเอ้ย ซื้อคำไว้ก็โอเคอยู่เนาะ เพราะว่ามันเวลาทองขึ้นเราไปขายก็ได้อยู่เลยพี่น้องเลยเนาะ อืม อันนี้ก็ได้กำไรอยู่ สองพันห้าร้อยบาทก็โอเคอยู่พี่น้องเลยเนาะ เอ้าบัดนี้ก็บ่เตียงก็สิ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อยเนาะ นำเงินไปหาซอกซื้อยาสมุนพอกสมุนไพรแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าพี่น้องคนใดที่ฮู้วิธีเนาะอ่าหรือว่ามียาสมุนไพร ที่รักษาโรคไตหรือว่ามักคลังภาษาบ้านอ่าเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าไตวายระยะที่สี่แล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ถ้าผู้ใดอันน่ะฮู้ก็แนะนำบ่เตียงในเด้อเนาะจะได้ซื้อมาให้แม่กินพี่น้องเอ้ย โอ้ ก็มีแม่คนเดียวเนาะพ่อพ่อแท้ๆก็เสียไปแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อที่อยู่นำบ่เตียงปัจจุบันนี้ก็เป็นพ่อใหม่เนาะอันพ่อบ่เตียงแท้ๆนั่นเสียแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ยังเหลือแต่แม่แหละเนาะตอนนี้ก็อยากรักษาเพิ่นให้มันดีมันเซาพี่น้องเอ้ยเพิ่นจะได้อยู่กับเราไปโดนๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยบ่เตียงก็บ่มีฮอดแฮงจะไปถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ อ้าวโอเคพี่น้องเอ้ยบ่เตียงขอตัวไปก่อนบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่เตียงจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่เตียงขอตัวลาไปก่อนบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะไว้เจอกันมื้อหน้ามื้อหน้าอีกเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวไปแล้วพี่น้องสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ